จ้าผานกเค้าบ้านเฮาสวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีเช้าวันที่หกเนาะจ้ารอรอสี่หาโมงเช้าแล้วล่ะผานกเค้าบ้านเฮาค้าส่งของพี่น้องก็เลยขึ้นมาซ่าเนาะ ก็ภาวนาว่าขออย่าให้พ่อคนหลายเนาะจ้า เมื่อวานนี่ แปดเก้าคู่เนาะจ้า แล้วก็อันเผาอยู่เทิงๆอีกบักหลายหนึ่ง มอเตอร์ไซค์รอๆยี่สิบคันพอละพี่น้อง แต่ว่าผานกเค้าบ้านเฮาก็ได้หน่อไม้อยู่เนาะจ้า แล้วมื้อนี้ก็แล้วโอ้สิได้บ่เนาะ ไปพี่พี่น้องเป็นรุ่นน้ำกันจ้ะ ก็สิหอบหอบเมื่อยๆแน่ จ้า ได้ไปแล้วถุงปุ๋ยสิสองถุงปุ๋ยแล้วพี่น้องเพิ่งขึ้นมาได้นี่ หน่อไม้คันถือฝนมันยาวไว้เด้อจ้ะ กล้องก็สิสั้นๆแน่พี่น้องบ่มีคนจับให้เนาะ จ้ะ ไปจ้าไปน้ำกันไปเป็นหมู่กันพี่น้อง มาผู้เดียว สองมือออก มีก่อทั้งใต้ มือฝนตกที่พานุเข้าบ้านเฮามาพี่น้อง ฝนแห้งจนว่าเพิ่นเบิ่งเพิ่นได้หลายจนเพิ่นเอาไปบ่เบิดพี่น้องเบิ่ง เพิ่นเผาแล้วเพิ่นเอาไปบ่เบิด ขนาดคนหลายก็ถ้าหน่อไม้มันออกก็คือเอาบ่เอาบ่ไหวเด้อพี่น้องเด้อ จ้ะ โอ้ยได้หน่อไม้บ่น้อมาจนสิห้าโมง พาส่งของ งามจ้ะ อวบขนาด ทุลักทุเลแน่เด้อจ้ะ คอยเลาะไปเอากระเป๋าอยู่ทั้งล่างสองกระเป๋า ถุงปุ๋ยนะแม่จ้ะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเอาไปบ่ไหวเบิ่ง ปาดกองบักใหญ่ พลังคนเพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นก็สิกอง เต็มเลยเด้อจ้ะ กองกะเอียงพี่น้อง งามๆเลย อ้ายผู้เป็นหมู่เพิ่นมานำมื้อนั้นเพิ่นไปอีกภูหนึ่งจ้ะพี่น้อง ไปเรียนรู้ภูไว้เดี๋ยวสิพาไปว่าซั่นว่า คันถ้าภูนี้คนหลายเพิ่นก็สิพาขึ้นภูอีกภูหนึ่งเนาะ คนหลายหลายก็บ่ไหว ได้หน่อไม้ซ่าได้ลงภูซ่าเนาะพี่น้องเนาะ ไปจ้า ขึ้นไปเรื่อยๆเอียงๆเลยนะเฮา กล้องเอียงพี่น้อง สั่นแฮง โอ้มีหน่อไม้อยู่ตัวนี่ เขาสิเอาหน่อใหญ่ซ้ำได้บางสิ ก็คือหน่อพอดีอยู่ แสดงว่าเพิ่นว่า มาหาเราเมื่อวานก่อน เพิ่นก็เลยเว้นไว้เนาะจ้ะ พอดีเฮามาสบจังหวะ หน่อไม้คันฝนตกใส่มันยาวไว้ ส่งของไปภูเก็ตพี่น้องสิบถุง เพิ่นเห็นหน่อไม้เพิ่นถูกใจเพิ่นก็เลย ให้ส่งไปอีกยี่สิบ แต่ก็อยากบอกพี่น้องไว้เด้อจ้าว่า ภูเก็ตอะมันเป็นที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นแหล่งห่างไกลเนาะ เพิ่นก็สิบวกไปกล่องละร้อยแหมพี่น้อง แต่บังเอิญว่าคุยให้ลูกค้าเพิ่นเข้าใจเนาะ ทางพุ่นเพิ่นบ่มีหน่อไม้งามๆ หน่อไม้เลี้ยงเพิ่นบ่มีเพิ่นก็เลย ส่งมาเลยเพิ่นว่าจั่งซี้ โอ้ยเมื่อย ความสั่น เออ อันใดยาวก็ตัดปลายเอา สิได้เข้าถุงปุ๋ยได้พี่น้อง แฟนนำมาทีหลังเด้อจ้ะ เราเลิกบ่ายโมงครึ่งเนาะเราสินำมาหับ ขาซาขาถ่ากันบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวหน่อไม้สิบ่ฮอดลูกค้า สั่งได้เด้อจ้า ศูนย์เก้าสามหกสี่เก้าสี่ศูนย์สี่แปด แอดไลน์เลยเด้อจ้า รับรองว่าอ่อน จ้าบางน้อยนี่ นี่เถอะ โอ้สองเนาะ ถ้าหนอสั้นๆเขาก็สิตัดเอาโคนๆมัน เพื่อที่สิให้เขาเผาได้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเขาค่อยไปตัดความแข็งเพิ่นออก โอ้ยยุงหลายคัก จ้าสองหน่อใหญ่ๆ โอ้ยยุง ยุงกัดยุงกัด ถ้ายากันยุงก็คือ ยุงกัดอยู่คือเก่าพี่น้อง อืม พอมีหน่อใหญ่อยู่นี่ ยาวไว้คัก แดดออกแล้วเมื่อกี้ฝนคือสิตกนี่ล่ะ แล้วโอ้ยตกห้ำอีกซะเนาะมา อืมวันนี้น้อยไง โอ้ย ลงเนี่ย โอ้ ว้าพี่น้อง ใหญ่คักเลย อืม เต็มกล้อง นอเครื่องโลกแล้วนี่ ตีมังกาลงเอา จะได้ถอยลงไปหาถุงปุ๋ยโอ้ย ถอยลงไปหาถุงปุ๋ยพี่น้องแล้วก็เอาไปไว้ทับก่อนแล้วก็ขึ้นมาใหม่เนาะ เพราะว่าหนักแล้วเราเอาลงบ่ได้ ก็อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่จ้ะ แต่ว่าหาลางเทื่อมันก็บ่เอื้ออำนวยเนาะ บางเทื่อแฟนขึ้นมาเราก็ฟ้าวนำงานเรา หางเทื่อเราเข้าเช้าก็ขึ้นมาก็ ห้าโมงเช้าก็ต้องลงเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่า ย้านบ่ทันงานเนาะ โอ้ย โอ้น้องใหญ่เติบ แบกบ่ไหวแล้ว หนักคอแล้วพี่น้องเต็มถุงแล้ว จ้า คลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เนาะลงไปทางล่างก่อน จ้าถ้าถูกใจจังใดก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พานกเค้าบ้านเฮาได้ด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า